9 ผลเสียของการนอนน้อย ส่งผลเสียมากกว่าที่เราคิด หากคุณมีอาการนอนน้อย อดนอน นอนหลับยาก จะส่งผลเสียต่อสุขภาพอย่างไร ไปฟังข้อมูลกันครับ ร่างกายของเรามีนาฬิกาชีวิต หากเข็มนาฬิกานั้นเดินผิดเพี้ยนไป อาจจะส่งผลเสียได้ทั้งทางตรงและทางอ้อม ถ้าเพิ่งเริ่มอาการขั้นเบาๆก็อาจจะพบว่าใบหน้าหมองคล้ำ มีริ้วรอยขอบตาดำ แต่ถ้าขั้นอาการขั้นหนักก็เตรียมตัวป่วย และมีความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและโรคมะเร็งได้เลยทีเดียว ผลเสียของการนอนไม่พอ 1. ระบบภูมิคุ้มกันลดลง การอดนอนจะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายทำงานหนักขึ้น ซึ่งเลือดจะมีเม็ดเลือดขาวเพิ่มขึ้นและเม็ดเลือดขาวเหล่านี้จะสลายตัวในเวลาต่อมา จึงทำให้ความสามารถของร่างกายในการต้านทานต่อเชื้อแบคทีเรียและเชื้อไวรัสเสียไป 2. ความจำลดลง การนอนไม่พอส่งผลให้ระบบจัดเก็บความทรงจำหรือระบบประสาทมีประสิทธิภาพลดลง โดยอวัยวะที่สำคัญคือฮิปโปแคมปัสจะทำหน้าที่ถ่ายโอนข้อมูลที่เรียนรู้ในระหว่างวัน เข้าสู่ความทรงจำระยะยาว ซึ่งอวัยวะชิ้นนี้จะทำงานตอนที่เรานอนหลับเท่านั้น และจะทำงานได้ดีหากร่างกายได้รับการพักผ่อนอย่างเพียงพอ 3. อารมณ์เครียด หงุดหงิด คนที่นอนไม่พอ เมื่อตื่นนอนในวันต่อมามักจะหงุดหงิด เครียดและอารมณ์ไม่คงที่ เปลี่ยนแปลงได้ง่ายโดยไม่มีเหตุผล มีอาการง่วงนอน หรือรู้สึกไม่สดชื่นตลอดทั้งวัน 4. ระบบการย่อยอาหารผิดปกติ ผลเสียอีกอย่างของการอดนอน คือจะทำให้ระบบการย่อยอาหารผิดปกติ โดยร่างกายจะต้องใช้เวลามากขึ้นถึง 40% เพื่อจัดการกับระดับน้ำตาลในเลือด หลังรับประทานอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต และการมีระดับน้ำตาลในเลือดสูงนานๆจะทำให้แก่เร็ว 5. อ้วนง่าย ไขมันสะสมหากเราอดนอนนาน1สัปดาห์หรือนอนวันละ4ชั่วโมงโดยประมาณ ร่างกายจะผลิตฮอร์โมนที่จำเป็นในการควบคุมปริมาณกล้ามเนื้อและไขมันน้อยลง ทำให้ร่างกายสะสมไขมันมากขึ้น 6. หิวง่าย หิวเร็ว หากคนเรานอนไม่ถึงวันละ8ชั่วโมง ร่างกายก็จะผลิตสารเลปอตินน้อยลง ซึ่งเลปอตินมีบทบาทในการควบคุมความอยากอาหาร เพราะฉะนั้นยิ่งเราอดนอน เลปอตินก็จะถูกผลิตออกมาน้อยลง ทำให้เรามีความอยากอาหารเพิ่มขึ้น เช่น อยากกินขนมหวาน และอาหารมันๆมากขึ้นไปอีก 7. หน้าแก่เกินวัย สิวขึ้น การนอนไม่พอ สูญเสียโอกาสที่ร่างกายจะหลั่งโกรทฮอร์โมนในขณะหลับซึ่งโกรทฮอร์โมนจะช่วยให้คุณดูอ่อนเยาว์โดยการสร้างสมดุลระบบการเผาผลาญอาหาร และช่วยซ่อมแซมเซลล์ต่างๆ ดังนั้นหากขาดฮอร์โมนชนิดนี้ ผิวหนังก็จะหย่อนคล้อยและเหี่ยวย่นได้ หรือบางคนก็มีสิวขึ้นเยอะผิดปกติ 8. เซลล์ในร่างกายอักเสบง่าย สารเมลาโทนินเป็นสารที่มีบทบาทสำคัญในการปกป้องเซลล์ผิวหนังจากสารอนุมูลอิสระต่างๆ และสารเมลาโทนินจะถูกสร้างมากที่สุดในเวลากลางคืน ขณะที่เรานอนหลับ ถ้าเราอดนอน หรือนอนไม่พอ ก็จะทำให้มีการสร้างสารนี้ลดลง ส่งผลให้เกิดการอักเสบ หรือเป็นโรคภูมิแพ้ได้ง่ายขึ้น 9. เสี่ยงต่อโรคหัวใจ โรคมะเร็ง เนื่องจากสารโปรตีนในตัวเราจะสะสมมากขึ้นในหัวใจ เวลาร่างกายตื่นโดยธรรมชาติ แต่ถ้าหากเราอดนอน หรือนอนดึก สารโปรตีนเหล่านี้จะยิ่งเข้าไปเกาะที่หลอดเลือดหัวใจ ทำให้เกิดการอุดตันได้ จึงมีความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจถึง2เท่า อีกอย่างคือ มีการศึกษาวิจัยว่าการนอนดึกหรือคนที่นอนน้อยกว่า 6 ชั่วโมง จะส่งผลให้คนนั้นๆมีอาการของมะเร็งลำไส้มากกว่าคนที่นอนหลับอย่างน้อย 7 ชั่วโมงขึ้นไป ผลเสียการนอนน้อยนั้นมีมากมายขนาดนี้ เราก็อยากให้ทุกท่านเข้านอนแต่หัวค่ำเพื่อที่จะได้ตื่นเช้าในวันถัดไปได้อย่างสดใส มีสุขภาพดีนะครับ